อันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นนะครับของทางร้านที่เป็น รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของโฮเซตนะครับ โฮเซต เอช หนึ่ง ซี นะครับ เอช หนึ่ง ซี ที่เรียกกันในตลาดก็คือ เอช หนึ่ง ซี ตัวหน้าเล็กนะครับ หน้าเล็กหมายถึงตัวตัว body มันเนี่ยนะฮะ body มันโดยรวมเนี่ย มันจะหน้าประมาณ หก นิ้วกว่าๆนะครับ ตัวใบหน้าจะเป็นใบเล็กนะครับ แต่ฐานใบฐานใบสูงเหมือนกัน แต่ว่าตัวยอดใบเนี่ยมันจะเล็กกว่ากว่ารุ่น เอช หนึ่ง ซี ที่เป็นตัวใหญ่ นะครับ ตัวเสื้อกลางอะไรเหมือนกันหมดนะ อันนี้เป็นของใหม่ อ่ารุ่นนี้ขายดีอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้จับคู่กับโข่งเบอร์สี่ของทางร้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเป่าลมให้ดูครับ จะให้ดูเสียง อันนี้ก็ไม่ได้เชื่อมวีดเหมือนกันนะ นะครับ แต่ว่าเรากลึงสูตรของทางร้านเรานะครับ จะให้ลองฟังเสียง ตัว เอช หนึ่ง ซี ครับ จับคู่กับโข่งเบอร์สี่ เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยได้ที่ เสียงจิกน้ำมันนะแจ๊กแจ๊กแจ๊กเลยนะไปดูอีกทีนะครับ เสียงใสแน่นอนตัวนี้ของโฮเซตนะครับ เป็นเทอร์โบใหม่ เอช หนึ่ง ซี ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับ อันนี้ก็จัดสเปคไปใส่รถไถครับ รถไถสี่สูบตัวนี้สเปคสวยงามนะฮะ สนใจก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ